คุณผู้ชมครับและแล้ว Vados ของผมเนี่ยก็ 14 ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าน่าจะแข็งแกร่งสุดๆนะครับแล้วก็มี Zenkai Buff จากบิวด้วยนะขั้น 7 โอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดๆนะครับแล้วก็มีตัว buff เลือดอย่างโกคูสีแดงนะครับเอาวะแน่นอนครับวันนี้เราจะมาไต่
Okay.
rank กับทีมก๊อตคีนะครับทีมหลักของผมเลยนะตอนนี้เนี่ยโอเคนี่ก็เป็น Equipment ที่ผมใช้อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันใน PVP Mode เลยดีกว่านะครับว่า Vados ตัวนี้เนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหนนะครับบอกเลยว่ายัดหินมาค่อนข้างจะนานนะ โอเคเปิดมาเกมแรกเป็นซุนแฟมิลี่นะครับมา โอเคเขาไม่มีสีม่วงโหดๆนะผมเอาบิวไปด้วยแล้วกันนะ โอเคมามีฉาก cutscene ครับของโกคูครับเด่นดังไปไหนวะเนี่ย มาครับเจอ Vados ของเราครับ นี่รถคีคู่ต่อสู้ไปก่อนครับบัสไปโดนครับแรงนะ บัสซ้ำไปครับ ชาร์จครับสไตล์ต่อเนื่อง บอกเลยว่าตอนนี้ไม่ใช่เป็นตัว sup ธรรมดาแล้วนะแต่ก่อนเนี่ยมันดีนะแต่ว่ามันบางนะครับแล้ว damage มันก็ทำมาได้น้อยนะแต่ตอนนี้14ดาวแล้วก็ Zenkai Buff ด้วยโอ้โหโดนไม่เข้าแล้วสิ มาเดซ้ำมาเลย มดกัดว่ะ มดกัดมดจิก แปลงร่างแล้ว กลายเป็น ultimate โกฮัง แล้วก็โอ้โหดัชนีบูชีมาซีรับได้หมด บัสมาก็ยังมดกัดอยู่ดี เอาบัสของข้าไปกิน นี่ไง โอ้หลบได้เหรอโอ้โหโดนครับเอามดกัดอยู่ดีไม่เข้าไม่เข้าโอเคสลับ เน้นสลับบ่อยๆนะจริงๆเราไม่ควรรับ damage บ่อยๆนะครับ <laughs> เพราะว่า ทุกครั้งที่ Vados สลับตัวเนี่ยมันจะฮิวไว้กับเพื่อนร่วมทีมทั้ง2ตัวเลยนะแล้วก็จะ buff damage นะครับเป็น stack damage ทีละ 5% นะสูงสุด50 เปอร์ใช่ไหมก็คือสลับบ่อยๆเนี่ยอร่อยแน่นะ โอเคสไตล์ต่อเนื่องไป เนี่ยยันหรือยาเร่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ ฮึบ ฮึบบาสชนไป ดอกที่2ก็ชนนะ มาดีหลบได้ครับนี่ไงลดเวลาเปลี่ยนตัวลดคิ สลับบิวกดเมนตายครับ
これで本気かい。
นี่ไงงงนิดหน่อย เอานี่ไปกิน ลูกเตะอัคคีสลาตันโอ้โหสลาตันโคโนฮะไปดิตายครับ มาแล้วโกฮังเด็กเด็กเหรอ เด็กเอาอะไรซิงนัดเหรอหลบได้ครับเด็กขนาดไหนกันเชียวสไตล์ไป โอเคสลับโงกุลครับ โอ้ยหน่วงหน่วงไม่เป็นไรครับนี่ไง ทุบหัวไป ทุบทุบทุบเข้าไป ทุบปีกครับไม่เรียกต่อยนะเรียกทุบแล้วมันแรงเกิน โอเคกดเมนไหม บาสชน อีกหนึ่งทีหลบได้อะ อ้าวหลบไม่ทันครับโดน แล้วก็อีกหนึ่งความเกรียนครับสลับบิวนะ ก็คือล็อก main ability มันกดไม่ได้แล้วก็สลับ Vados นะครับ ลดการ์ดบนมือมัน2ใบเท่ากับตอนนี้เขาหมดทางไป หลบครับเรียบร้อย <laughs> ลาก่อน โอเค ยังไง นี่ไง สมัยนี้ก็อย่างว่าแหละโอ้โหโดนเดาได้อีกแล้วอะ เกมแรกก็เอาแล้ว กด main ก่อนฮิวเลือดขึ้นมาครับ แต่ว่าเลือดเขาหมดแล้วนะ ตอนนี้เขายังกด main ไม่ได้นะ ต่อยไป โอเค GG ครับ
死ななかっただけ幸運ですよ。
โอเค เป็นเซนไคไซย่านะครับเนี่ยมันถึงเป็นเหตุผลที่ต้องมีตัวละครดาวเยอะแล้วก็มีเซนไค buff นะ ถ้าไม่ใช่ตัวเซนไค โอเคครับ เจอเป็นซูเปอร์ไซย่า3สีเขียวไล่กระแทกไปก่อน กดการ์ดเขียวทำไมเราตีด้วยกระทานี่ แต่วิสเนี่ยใช้มือตบนะ ถือว่า บ่งบอกแล้วว่าตัวไหนเป็นผู้ชายตัวไหนเป็นผู้หญิง <laughs> โอเค ชาร์จครับ เอานี่ไปกินซะ โขกเข้าไปผมไม่ค่อยเข้าเลยนะ หลบครับ กด เอ้าบาสอาร์ตเหรออดรูปคมไปเลยครับอุ้ยแต่ตีโกจิต้าเราไม่ค่อยเข้านะ เอาแล้วนี่ไงต่อยกลับไปดิ หลบ บัสไปหลบได้ โอ้โหหลบสวยครับซูเปอร์ไซย่า3สีม่วงโอเคเซนไค3ตัวนะ โอเคตีเราเข้าอยู่เหมือนกันนะพลังขึ้นเต่ามาครับ ไม่ต้องกลัวนะเรื่องเลือดนะเดี๋ยวเราก็มีโอ้ยโดนเดี๋ยวเราเพิ่มมาได้เรื่อยๆเลือด สลับตัดการ์ดก่อน โอเค ตี Vados ไม่ค่อยเข้าอ่ะอะไรกัน หลบ อีกหนึ่งทีครับเรียบร้อย โอเคไม้ตะพดโขกหัวไปครับเอาไม้ตะพดโขกหัว บัสไปหนึ่งทีครับ เดี๋ยวสลับโกจิต้า Rising Rush ได้นะทุกคนแต่ผมขอละลายเลือดโกจิต้าตัวนี้ให้มันเลือดน้อยๆก่อนนะครับเผื่อ Rising Rush ไม่ตายนะโอเคอีกใบหนึ่ง Rising Rush ไปเลยนะ อ้าวแล้วสลับ <laughs> มันยกเลิกการสถานะ cover พิเศษนะทุกคนไอหมอนี่นี่พลาดไปแล้วเสียเลยครับ ตัวพลิกเกมเขานะตัวเนี้ยแต่ว่าปล่อยตายไปแล้วครับลาก่อน เรียบร้อยนะต่อไปเราต้องฆ่าซูเปอร์เซีย3นะครับทำให้ Vados เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ กด main ยังไงไล่กระแทกไปแล้วกดแบบหน้าด้านๆนี่ไงพุ่งเข้าไปโชก ต่อยเข้าไป ซูเปอร์แมนพันช์แล้วก็เตะเสยคางครับเฮ้ยฉีกอากาศระเบิดออกมาซะ สักครึ่งหลอดไหมอู้แรงแรงแรงได้เรื่องอยู่ หลบเอาหลบไม่ทัน <laughs> สไตล์มา เอ้ยมดกัดมดกัด มดกัดมดกัด โอ้โหไรซิ่งรัดเลยเดี๋ยว โอ้ไม่นะลูกรักของผมกำลังจะตายครับทุกคนการ์ดเขียวครับเหมือนจะยังไม่ได้กดนะ ซูเปอร์แค่3โอ้ไม่ใช่ โอ้ตายเลย ลูกรักของข้า ฝากแก้แค้นด้วยนะ Vados คลิปนี้ต้องเป็นของเธอแล้ว โอเคถ้าพลาด Vados ก็ตายนะทุกคน ฮึบ แย่ละ เอ้ยโอเคหลบได้สวิต สไตล์ไป กระทาโขกหัวไม้ตะพดโขกหัวไปสลับโกคูสไตล์ นี่ไงสไตล์อีกหนึ่งที เอามาแล้วโกจิต้า กดออกโอเคจริงๆครับ
悪いな。
อ๋อก็ยังเป็นไซย่าเซนไคนะครับอ๋อเป็นเหมือนผสมก๊อตคีนะครับ มีก๊อตคีหลายตัวอยู่เราก็ไม่มีม่วงเหมือนเดิมเราบิวไปด้วยนะครับ โอเคเริ่มเกมมาครับเป็นซูเปอร์ไซย่าทรีครับบาสชนไป1บาสชนไป2ไม่ไหวหรอกบาสเยอะกว่าไงสไตล์ไปครับ กระทาตีไม่แรงเลย วันนี้ อึ๊บ ยังไงหลบอีกทีนึงโอเคสไตล์ไปกระทาโขกหัวไม้ตะพดโขกหัว โขกไปอีกหนึ่งทีแล้วกันนี่ไง สลับบิวครับโยนไปเลยครับหักไข่ ได้ครึ่งหลอดแล้วบาสชนอีก ใจร้อนจริงๆฮึบโอเค อีกทีนึงโอเคครับสไตล์ไป สลับ การ cover พิเศษเหมือนเดิมครับ บาสซ้ำไปครับ สลับ โอเค เรามีการ์ดเขียวกดหน่อยโอเค Rising Rush ได้ละดูดวงแล้วเมื่อกี้นี้ในกระทาแกไม่รอดไง เอาเป็นการ์ดเหลืองแล้วกันนะเผื่อโดนมัน จุกนะครับ โอเค โอ้ โดนมันจุกจริงๆด้วยทุกคนบ้าเอ้ยมันมีสีแดงใบเดียวก็ยังไปเลือกสีเหลือง3ใบเนาะ โอเคเขากด main ครับ โอเคโดนปลาหยอกมา บาสไปเอาเรียบร้อย สไตล์ไปโอเคไม่เปลี่ยนตัวใช่ไหม หลับไปครับหลับยาวๆโอ้ยกระแทกมาทำไมสลับบิวผมคิดแค่อย่างเดียวคือสลับบิวเพื่อเอาไอ้นี่ เขาเรียกว่านะล็อก main เขาแต่ลืมคิดว่าโกจิต้ามัน cover ได้ บ้าเฮ้ยกระแทกคืนดิ cancel บาสไป โอ้โดนครับ ไม่นะ โอเคสไตล์มาอีกเหรอ สับ Vados ลบ2การ์ดครับ จังหวะนี้ถ้าโดน Rising Rush คงต้องเปลี่ยนโกจิต้านะ เพื่อ content โอเคเขาไล่กระแทกไปเรียบร้อยรอบนี้ไม่มีพลาด โอเคสไตล์ไปครับ นี่ไงจริงๆ Vados มันก็ การที่14ดาวเนี่ยผมไม่ได้มองเรื่อง damage นะผมมองว่าความหนามันจะหนาขึ้นนะครับคือมันจะโดนเซนไคไม่ 2-3 ใบตายนะอาจจะเป็น4ใบ <laughs> โอเคหลบ สุดท้ายมันก็สลับทำให้เพื่อนได้ damage เยอะขึ้นนะครับ โอเคครับกด main ยังไงบาสไปหลบได้เรียบร้อยจังหวะนี้เกาหัวนิดๆสอกเข้าไปใส่ลูกบอลมาแล้วก็อัคคีสลาตันครับนับ10ลูก ระดมใส่ไป การ์ดล่วงหมดมือครับแต่ว่ายังไม่ตายนะ โอเคฟื้นคืนชีพแล้ว กลายเป็นซูเปอร์ไซยาบลูครับหลบ สไตล์ไปโดนหลบได้ครับโอ้แล้ว Rising Rush บิวเลยนะ โอเคทำร้ายเทพเจ้าผู้นี้โดนบาสซ้ำมาครับเตะ เตะอีกครับ เรียบร้อยเป็นโมคะ เป็นโมคะ ไหลกระแทก ดีดหัวหลบได้เหรอหลบกลับครับสลับโกจิต้าเรียบร้อยจังหวะนี้โอเค GG ครับ
強くなってから。
出直してこい。
โอเคก็ยังเป็นซุนแฟมิลี่นะครับเซนไคบอกแล้วยุคนี้เนี่ยตัวละครใหม่เนี่ย 2-3 ดาวแม่งเล่นยากนะทุกคนถ้าขึ้นมา rank สูงๆหน่อยนะ ต่อให้ไม่ rank สูงๆเนี่ยทุกคนแทบจะมีเซนไคหมดแล้วนะ โอเคครับเริ่มเกมมาเป็นโกเทนเด็กไล่กระแทกเด็กไปก่อนตามไปเอากระทาโขกหัวไม้ตะพดโขกหัวไป บาสซ้ำไปครับนี่ไง แล้วก็บาสซ้ำไปครับ โอเคเรามีจั่วไวนะครับเรื่อยๆครับ ยาวๆไปครับครึ่งหลอดแล้วยาวๆไป โอเคได้อีกหนึ่งใบครับ เจ็บหนัก เด็กน้อยเจ็บหนักไปแล้ว นั่นแน่พุ่งเข้ามาแปลงร่างต่อหน้าครับแย่ละ โอเค ลดขีเขาแล้วก็หลบโอเคสวยงามสไตล์ไปครับ โอเคจังหวะนี้เปลี่ยนบิวครับ ต่อยอกๆก็ตายแล้วโอ้โหมี Vados อะไรก็ดูง่ายไปหมดว่ะ เอาว่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรับหรือเรื่องลุกนะ Vados ได้หมดนะ มันดีจริงๆว่ะโอเคโดนมาครับ เป็น sup ที่ดีนะคือมันบางไปหน่อยนะทุกคนคือมันเป็นตัวละครที่ไม่เซ็นใครแล้วก็ มันเป็นตัวสาย sup อ่ะมันไม่มีทั้ง damage แล้วก็ค่าป้องกันที่สูงครับ แต่ว่า unique อะไรนี้มันก็จะดีกว่านะครับ โอเคก็จะเป็นข้อเสียเปรียบนะแต่ถ้าดาวเยอะก็อาจจะ อุดข้อนี้ไปได้นะ นอกจากเซนไคมันจะมาพังเกมนะทุกคน โอเคเราพร้อมที่จะ Rising Rush แล้วนะ ผมคิดว่า Rising Rush ด้วย Vados ก็ตายนะครับณตอนนี้แก top form จริงๆเลือกเป็นการ์ดเขียวครับแน่นอนใครกดเจอผมก็กดการ์ดเขียวไม่ได้เลยนะผมพูดจริงๆ <laughs> คิดไม่ออกผมชอบการ์ดเขียวนะในเกมเนี่ย โอเคเขาเลือกการ์ดฟ้า นี่กระแทกเข้าไป ตายไปซะ เหลือเจ้าเด็กโกฮังตัวเดียวครับ อย่าประมาทนะตัวนี้อันตราย เป็นตัวที่อันตรายที่สุดอะ ปึ๊บ มันโดนมาเนี่ยเจ็บหนักนั่นไงมาแล้วครับ โอเคเปลี่ยนบิวก่อนนะ สลับโกคูหนึ่งทีครับผมล็อก main เขาไว้แล้วไงต่อให้เขา Rising Rush ผมก็ไม่น่าจะตายนะครับ เพราะว่าการที่เขากด main เนี่ยเขาจะทำให้การยกเลิกแพ้สีนะทำให้ผมโดน damage แรงขึ้นนะแต่อันนี้ผมว่าไม่ตายไงผมก็คำนวณไว้แล้วแหละ โอเคแถมเราได้ด้วย lucky กระแทกไปครับบาสไปโอเคหลบยังกด main ไม่ได้สีหน้าน้องชาย โอเค แล้วทำไงต่อ กด main ไม่ได้สินะ ก็กด main ไม่ได้สินะ กด main ไม่ได้สินะโอ้โหมันแก้ <laughs> มันสวนได้ทุกใบเลยโอเคมาแล้ว main ต่อย สลับกด main เหมือนกันครับเพิ่มเลือดให้เพื่อน ฮึบ ฮึบ บาสไปโอ้โหโดนหลบได้ครับโอ้แรง ถึงใจถึงอารมณ์ สองใบกูคือตายแล้ว โอเค ยังไงมาแล้วครับ พลังคลื่นเต่าพ่อลูกมหาปลัยยิงมาโอ้โหบิวยังอึดอยู่นิดนึง บัสไปโอเคหมดเกณฑ์หลบสินะเลิกซ่าได้แล้วกลับไปหาพ่อแกซะ แป๊บอีก โอเคกดเมนครับ น่าจะตายนะ
それで本気かい。
เปล่าเกาหัวยิกๆแล้วไปแล้วครับหน่วงนิดนึง สอกเข้าไปโอ้ไม่ตายนะครับได้อัคคีสลาตันครับเตะเข้าไปก่อน ทำลายการ์ดบนมือไง เริ่มต้นใหม่หมดเลยโอ้ยังมีบาร์อีกเหรอวะ โอเคตายครับคิดว่ามันจะไม่มีการ์ดแล้วนะ ไหลกระแทกมาหลบได้โอ้โหยังมีการ์ดอีกเหรอจั่วไวขนาดนั้นเลย โอเคปิดฉากด้วย Vados แล้วกันครับ บัสไป โอเค หลบโอเคเรียบร้อย GG ครับ
死ななかっただけ幸運ですよ。
โอเคก็จบไปนะครับสำหรับคลิป Vados 14 ดาวนะเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ถูกใจผมมากๆนะสำหรับสายคอตคิอย่างเธอนะที่มีทั้ง heal นะครับทั้ง damage นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมเนาะแล้วก็มีการป้องกันที่ดีนะคือการตัดการ์ดคู่ต่อสู้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบาย